เปาบุ้นจิ้น ผู้ผดุงความยุติธรรม มีตัวตนจริงไหม ทำไมเรียก สินบนเข้าไม่ถึงยมราชเปา เปาบุญจิ้น ขุนนางผู้มีความซื่อตรง และเป็นผู้ผดุงความยุติธรรม ที่แม้แต่ผีสางก็อยากให้ช่วยพิจารณาคดีให้ เปาบุญจิ้นเป็นบุคคลมีตัวตนจริง เป็นคนดีที่น่าทึ่งน่าศึกษาคนหนึ่ง มีผลงานเยี่ยมหลายอย่างควรสดุดี ที่รู้จักกันไปทั่วคือความซื่อตรง จึงขอพลิกปูมเปาบุญจิ้นที่น่าสนใจบางแง่มาเสนอ ทั้งในด้านเรื่องจริงและนิยายให้อ่านสนุกสนุกได้ทั้งความรู้และความบันเทิงและแง่คิดไปด้วยกัน
ประวัติเปาบุ้นจิ้น เปาบุ้นจิ้นเป็นทายาทรุ่นที่ สามสิบห้า ของเซินเปาซู วีรชนจีนร่วมยุคกับไซซี เกิดเมื่อพศ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสอง ถึงแก่กรรมเมื่อพศ หนึ่งพันหกร้อยห้า อายุ หกสิบสาม ปี สุสานของเปาบุ้นจิ้นอยู่ที่อำเภอเหอเฝย มณฑลอานหุย เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของจีน ชีวิตราชการอยู่ในรัชสมัยพระเจ้าซ่งเหยียนจงซือครองราชย์ช่วงพศ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถึง หนึ่งพันหกร้อยหก นับเป็นขุนนางคู่พระบารมี เปาบุ้นจิ้นมีผู้สืบวงตระกูลมาจนถึงปัจจุบัน เปาอีกัง พศ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ ซึ่งเป็นบุคคลผู้มีชื่อเสียงคนหนึ่งของจีนในยุคปัจจุบัน เป็นทายาทรุ่นที่ ยี่สิบเก้า ของเปาบุ้นจิ้น
หนังสือนามานุกรมบุคคลสำคัญของจีน ของสำนักพิมพ์จงหัว ซึ่งมีชื่อเสียงมานาน บันทึกเรื่องของเปาบุ้นจิ้นไว้อย่างสังเขปว่า เปาจิ้นเป็นชาวเมืองเหอเฝย เมืองหับปุ๋ยในเรื่องสามก๊ก ปัจจุบันอยู่ในมณฑลอานฮุย สอบได้ชั้นจิ้นซื้อ แล้วบรรจุเป็นพนักงานวิจารณ์ศาลฎีกา ต่อมาเป็นนายอำเภอเจี้ยนชาง สมัยพระเจ้าซ่งเหียนจง เป็นราชบัณฑิตประจำราชบรรณาลัย ข้าหลวงเมืองไคเฝิง แล้วเป็นรองอัครมหาเสนาบดี เป่าจิ้น ข้าราชการเข้มแข็งจริงจัง พระราชวงศ์และขันทีต้องหดมือให้ เกรงกลัว ผู้ได้ยินชื่อยำเกรง แม้หญิงชาวบ้านและเด็กๆ ก็รู้จักชื่อเสียงดี เรียกท่านว่า ท่านเป่าผู้รับสนองพระบรมราชโองการ ในเมืองหลวงกล่าวกันว่า สินบนเข้าไม่ถึงยมราชเป่า ตำแหน่งสุดท้ายของเปาบุ้นจิ้นเป็นเสนาบดีกระทรวงพิธีการ เมื่อถึงแก่อนิจกรรมแล้วได้รับพระราชทานสมัญญาว่า เซียวสู้ ผู้เคร่งขรึมกตัญญู เป่าจิ้นมีนิสัยแกร่งกล้าวตรงไปตรงมา คนชั่วยำเกรงต้องหันมาทำดี ตัวละครในนิยายและในงิ้ว นิยมเรียกเปาบุ้นจิ้นตามฉายาสดุดีว่า เป่าชิงเทียน ชิงเทียนแปลว่าฟ้าสีน้ำเงินใส ชิงคือสีน้ำเงินของฟ้าที่ปราศจากเมฆหมอก ฟ้าใสปราศจากเมฆหมอกเป็นสัญลักษณ์ของความถ่องเที่ยงยุติธรรม เนื่องจากเปาบุ้นจิ้นเป็นผู้ผดุงความยุติธรรม คนจึงตั้งฉายายกย่องท่านว่า เป่าชิงเทียน คือผู้ทำให้ฟ้าเป็นสีน้ำเงินใส ให้ความยุติธรรม ภาพยนตร์ชุดเปาบุ้นจิ้นที่เคยโด่งดัง บางก็ตั้งชื่อภาษาจีนตามฉายาท่านว่า เปาชิงเทียน ก็มี
เปาบุ้นจิ้นเป็นคนเคร่งขรึมจริงจัง ในวัยเด็กก็ไม่ค่อยเล่นหัวอย่างเด็กทั่วไป เมื่อเป็นผู้ใหญ่ก็ไม่ค่อยยิ้มหรือหัวเราะให้ใครเห็น จนถึงกับกล่าวกันว่า ถ้าเป่าบุ้นจิ้นยิ้มหรือหัวเราะ แม่น้ำฮวงโหซึ่งปกติขุ่นเป็นสีเหลืองอยู่ตลอดเวลาถึงกับใสทันที แม่น้ำฮวงโหใสยากฉันใด เป่าบุ้นจิ้นก็ยิ้มยากฉันนั้น คนยิ้มยากหน้าเคร่งขรึมนั้น ภาษาจีนเรียกว่า เหลิงเมี่ยน แปลว่า หน้าตาย หน้าเคร่งขรึม ความตรงไปตรงมาไม่เห็นแก่หน้าผู้ใดทำให้คนเรียกว่า เถี่ยเมี่ยนอูฉิง แปลว่า หน้าเหล็กไม่เห็นแก่หน้าใคร เป่าบุญจิ้นหน้าดำ บุคลิกเคร่งขรึมหน้าตายและนิสัยซื่อตรงไม่เห็นแก่หน้าใครนั้น เมื่องิ้วเล่นใช้สีดำทาหน้าผู้แสดง เพราะสีดำเป็นสีแห่งความซื่อตรง และแสดงถึงหน้าเคร่งขรึมอีกด้วย จึงเป็นที่มาของตำนานเป่าบุญจิ้นหน้าดำ
ส่วนพระจันทร์เสี้ยวกลางหน้าผาก เป็นสัญลักษณ์ของการทำฟ้าให้แจ่มใส ให้ความยุติธรรม และทำให้ตัวละครมีลักษณะเด่นเป็นพิเศษ ตามตำนานเล่าว่า เบาบุญจิ้นมีรูปพระจันทร์เพ็ญอยู่กลางหน้าผาก เป็นลักษณะและอำนาจที่ได้รับมาจากสวรรค์ ให้ตัดสินคดีของเหล่าผีสางได้ด้วย แต่เมื่อเล่นงิ้วจะวาดพระจันทร์เต็มดวงไม่ได้ เพราะเหมือนเบาบุญจิ้นทุกประการทำให้บรรดาผีคิดเป็นเบาบุญจิ้นตัวจริง พากันมาร้องทุกข์จนงิ้วโรงแตกทุกทีไป นิทานชาวบ้านเล่าถึงเหตุที่เบาบุญจิ้นหน้าดำไว้สนุกมากอีกอย่างหนึ่งว่า เมื่อครั้งเทพเท้าเปล่าจุติลงเกิดเป็นพระเจ้าซ่งเหนียนจง พอประสูติปุ๊บก็กันแสงไม่หยุด เพราะรู้ดีว่าภาระปกครองบ้านเมืองในชาตินี้หนักนัก เทพไทยแปะคิมแชร์จึงมากระซิบข้างพระกันว่า อย่าวิตกไปเลย เพราะเง็กเซียงฮ่องเต้เทวบดีได้ให้ดาวบุญเขียกแชร์และดาวบูเขียกแชร์มาเกิดคู่บารมีช่วยราชกิจอยู่แล้ว พระราชกุมารนั้นจึงหยุดกันแสง ดาวบุญเขียกแชร์คือดาวนักปราชญ์รูปร่างหล่อเหลา ส่วนดาวบูเขียกแชร์คือดาวนักรบ หน้าดำห้าวหาญ ในการจุติมาเป็นคู่บารมีเทพเท้าเปล่าครั้งนี้ ดาวบูเขียกแชร์รู้ว่าดาวอิมนึ่งแชร์ จันทรเทวี ได้จุติลงไปเป็นนางโปยโปกนจูธิดาของเจ้าเมืองฮวน ซึ่งจะต้องทำศึกกับจีนราชวงศ์ซ่ง
โปยโปกงจูจะได้ของวิเศษจากอาจารย์ถึงแปดอย่าง มีฤทธิ์เหนือใครๆทั้งหมด เพราะแม้แต่เซียนแต่ละองค์ในคณะโป๊ยเซียนยังได้ของวิเศษจากอาจารย์คนละอย่างเท่านั้น ย่อมเกินความสามารถที่ดาวบูเคียกแชร์ ซึ่งจะไปเกิดเป็นเต็กเชง จะสู้โปยโปกงจูได้ ไทแปะกิมแชร์จึงทูลเง็กเซียงฮ่องเต้ให้ดาวทั้งสองเปลี่ยนหัวกัน เพื่อให้ดาวบูเคียกแชร์ได้ไปหน้าหล่อเหลาของดาวบุญเคียกแชร์ไปเป็นอาวุธผูกมัดใจให้นางโปยโปกงจูเสน่หายอมสวามิภักดิ์ ส่วนดาวบุญเคียกแชร์แม้จะได้หน้าดำของดาวบูเคียกแชร์ไปก็ไม่เป็นไร เพราะรับราชการฝ่ายบุญในเมือง อาศัยปัญญาต่อสู้กับพวกขุนนางกังฉินพอไหว
เหตุฉะนี้ เปาบุ้นจิ้นซึ่งเป็นดาวบุญเคียกแชหน้าขาว จึงเกิดมาหน้าดำ และเต็กเชงซึ่งเป็นดาวบูเคียกแชหน้าดำ กลับหน้าขาวหล่อเหลา เอาชนะใจนางโปยโปะกงจูได้จริง ดังปรากฏในนิยายอิงพงศาวดารจีนเรื่องโง่เขลาเพ่งใส แต่ตามความจริงในประวัติศาสตร์ เปาบุ้นจิ้นตัวจริงหน้าขาว เพียงแต่ยิ้มยาก จึงถูกแต่งเรื่องให้หน้าดำสอดคล้องกับบุคลิก และให้เป็นสัญลักษณ์ของความดี
บุคลิกเด่นของเปาบุ้นจิ้นมีสองประการ คือกตัญญูและเคร่งขรึมสุจริต เปาบุ้นจิ้นมีความกตัญญูต่อบิดามารดาเป็นเลิศ ตัวเองเป็นคนเรียนเก่ง สอบจิ้นซื้อ ซึ่งฝรั่งเทียบเป็นระดับปริญญาเอกได้เมื่ออายุ ยี่สิบเก้า ปี รับราชการอยู่ปีเดียวก็ลาออกไปดูแลบิดามารดาซึ่งแก่ชรา จนท่านทั้งสองล่วงลับแล้ว ไว้ทุกข์ตามประเพณีครบ สาม ปี ทั้งหมดเป็นเวลา แปด ปี แล้วยังเฝ้าอยู่ที่สุสานฮวงซูยิ ด้วยความอาวรณ์รำลึกถึงอยู่อีกสองปี ผู้ใหญ่ในวงตระกูลมาขอร้อง จึงยอมกลับเข้ารับราชการใหม่ เปาบุ้นจิ้นเข้ารับราชการใหม่เมื่ออายุย่างเข้า สามสิบเก้า ปี แต่ด้วยความเก่งและสุจริตจึงก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว จนได้เป็นรองอัครมหาเสนาบดี ซึ่งเป็นหัวหน้าฝ่ายตรวจสอบการปฏิบัติราชการของขุนนางทั้งแผ่นดิน แม้แต่ตัวอัครมหาเสนาบดีเอง ว่าถูกต้องตามกฎหมายและสุจริตถ่องเที่ยงหรือไม่ ซึ่งเปาบุ้นจิ้นทำหน้าที่นี้อย่างไม่เห็นแก่หน้าใคร จนเป็นเขาให้คนนำมาแต่งนิยายเป็นคดีความต่างๆมากมาย ความเป็นคนมือสะอาดของเปาบุ้นจิ้น เขาเคยเป็นข้าหลวงเมืองตวนโจ อยู่ในมณฑลกวางตุ้ง ซึ่งเป็นแหล่งผลิตจานฝนหมึกดีที่สุดของจีน เมื่อพ้นตำแหน่ง ชาวเมืองเอาจานฝนหมึกชิ้นดีเยี่ยมมามอบให้ แต่พอวันเดินทางจากเมืองตวนโจมา เขาเอาจานฝนหมึกโยนทิ้งไว้ในแม่น้ำสายหลักของเมืองนั้น เพราะไม่ต้องการให้มัวหมองว่าใช้ตำแหน่งหน้าที่แสวงหาผลประโยชน์ใส่ตนแม้เพียงน้อยนิดก็ตาม ปฏิปทานี้เป็นที่ลือลั่นในยุคนั้น และสรรเสริญกันสืบมาจนปัจจุบัน
แต่เปาบุ้นจิ้นเป็นคนเคร่งขรึมและตรงไปตรงมามาก จนออกจะไม่น่ารัก เพราะมีเรื่องขัดแย้งและล่วงเกินผู้อื่นอยู่ไม่น้อย จนฮ่องเต้ต้องทรงแนะนำพร่ำสอนอยู่เสมอ และเคยถูกโอหยางซิว ขุนนางตงฉินผู้เป็นกวีเอกฟ้องร้องว่าทำงานแบบเอาดีใส่ตัวและทำตัวเด่นเหนือคนอื่น แต่คนดีกับคนดีขัดแย้งกันย่อมไม่กลายเป็นปัญหาของบ้านเมือง เพราะซ่งเหยียนจงฮ่องเต้เป็นกษัตริย์ประเสริฐองค์หนึ่ง จึงทรงคุมเปาบุ้นจิ้นและกล่อมเกลาอบรมให้สมบูรณ์ขึ้น จนด็อกเตอร์หูซื่อ พศสองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ ถึง สองพันห้า ปราชญ์เอกคนหนึ่งของจีนถึงกับกล่าวว่า เปาบุ้นจิ้นเป็นขุนนางที่โชคดีที่สุดในประวัติศาสตร์จีน เพราะได้ฮ่องเต้หนุนหลังและช่วยเป็นครูฝึกที่ดีให้อีกด้วย
ด้วยบุคลิกที่เคร่งขรึม ซื่อสัตย์ยุติธรรม กตัญญูต่อบ้านเมือง ทั้งความประพฤติส่วนตัวก็สมถะ และกตัญญูต่อบิดามารดาอย่างหาผู้เสมอเหมือนได้ยาก เมื่อถึงแก่อนิจกรรม ราชสำนักจึงให้สมัญญาสดุดีว่า เซี่ยวสุ หมายถึง ผู้เคร่งขรึมกตัญญู เป็นสมัญญาที่เหมาะสมกับบุคลิกและปฏิปทาของเปาบุ้นจิ้นอย่างยิ่ง ชื่อสุดท้ายที่คนนิยมเรียกเปาบุ้นจิ้นอีกก็คือ เปากง คำนี้ความจริงเป็นคำเรียกยกย่อง กง ในที่นี้หมายถึงขุนนางผู้ใหญ่ สมัยโบราณเทียบได้กับเจ้าพระยาของไทย เมื่อใช้คำนี้มาเรียกยกย่องขุนนางที่ดี ก็มีความหมายทำนองเดียวกับคำว่า ใต้เท้า หรือ พนกุณาของไทย เป่ากง ก็คือ พนกุณาเป่าบุญจินนั่นเอง ด้วยเกียรติคุณอันยิ่งใหญ่ เป่าบุญจิ้นจึงได้รับคัดเลือกจากทางราชการและนักวิชาการของจีน ให้เป็นหนึ่งในร้อยยอดคนสำคัญในประวัติศาสตร์จีน